เพชรสยามจิตเมืองนนท์วันนี้จะเจอกับนักมวยจากสปป,ปลาวคัมพาเชื้อสว่างจิตเมืองนนท์นี่ดังอยู่แล้วครับคุณจะกินวันแก้วสร้างมวยเอกเอกมาเยอะยมักอ้าวครับล้วนแล้วครับทางด้านของคัมพาเชื้อสว่างครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับนี่ครับเกมของคัมพามาช่วงก่อนเลยครับามาแค่ไหน กิบซ้ายเข้าไปอ้าครับนี่ครับทำพาเชื้อสว่างมั่นใจเลยครับยิงต่อยโดนก็เพิ่มความมั่นใจสร้างความมั่นใจครับโอ้โหอัปคัดครับอาครับเราดูที่อาวุธนะครับเราดูที่อาวุธครับไทยไม่มีทรงมวยไม่มีเหลี่ยมตัวครับนี่อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับโดนหักไปล้มไปแค่หมดพลังเท่านั้นครับดูที่อาวุธครับไฟออกเยอะเข้าเป้าเยอะที่สุดครับยิงซ้ายกับขวาออกไม่ออก ออกไม่ออกครับอ่าครับโดนหมัดเข้าไปอ้าวอะไรกระเด็นครับอะไรกระเด็นครับรองงาแล้วครับรอแบบเรื่อยๆครับเพชรสยามโอ้โหอาร์ตอยได้ทีนึงออกแข้งขวาแล้วออกได้ดีนะครับทางด้านเพชรสยามครับโอ้จะเจอหมัดซ้ายของคัมพายนะครับอ้ยเจอศอกตั้งหนักเข้าไปครับแม่หซ้ายนวินาทีครับออกแข้งขวาแล้วออกได้ดีนะครับยกนี้ครับเพชรสยามครับ แหมบริเวณเบ้าตาขวาที่บวมเหมือนกันครับโอ้โหเจอมัดขวาครับลูนี้สองมัดสามมัดเลือกเลยครับโชว์เลยครับแน่นอนครับอยู่ที่คำภาเชื้อสว่างครับดูครับจังหวะรัวกำปั้นใส่เป็นชุดเลยครับหลูกเนื้อครับว่าเตะแล้วเฉยๆเลยครับทางด้านของคำภากับสวนอีกจังห่าครับดูครับตบขวาแล้วจิ้มซ้ายเข้าไปดูจังหวะงัดหมัดครับปึ้งงัดซ้ายและสับซอกขวาครับ งัดขวาและสับศอกซ้ายลำตัวตั้งศอกสู้ครับสับอีกทีหนึ่งครับติดการเป็นปลายปลายเท้าหลังเท้านะครับพอเข้าวงในก็รวบเข้าไวค้ครับนี่ครับโอ้โหต่อยหมัดนี่แม่นเหมือนกันครับคำพาหมัดซ้ายครับซ้ายยาวๆครับเป็นปลายปลายหมัดนะครับจังหวะดึงถอยหลังโอ้ยสอเข้าไป ดีว่าติดซอกคอนครับนี่ครับแข่งขวาเนื้อๆลยครับโอ้โหง้างไต่มาสวยเลยครับลูกนี้นี่ครับจ้วงคืนเลยครับทางด้านของคำพาเชื้อสว่างและดูชุดสุด,สดท้ายครับโดนไปนิดซึมเลยนะครับหมัดขวาของเพชรสยามครับเนื้อเน้นๆโอ้โห The red car แเพชรสยามจิตเมืองน้อย